สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธีวราสอนอาจนะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกเต๋าค่ะ ตอนนี้ก็พักอยู่แถวดอนเมืองนะคะ ปัจจุบันก็ทำเกี่ยวกับขายของออนไลน์อะค่ะ ก็วันนี้มาสอบงานสไลด์นะคะ เป็นงาน วันนี้ก็คือทำกับคนจริงเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เรียนมาก็คือฝึกบนแผ่นหนังอะไรเงี้ย ครูเขาก็สอนดีก็คือดูแลทุกขั้นตอนเลยวันนี้มาสอบก็อาจจะเก่งๆนิดนึง แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะก็อยากชวนเพื่อนๆนะคะที่สนใจในธุรกิจความงามนะคะ ที่สถาบันเราก็จะมีสอนสักคิ้วทำเล็บนะคะ แล้วก็จะมีต่อขนตาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ชวนเพื่อนๆที่สนใจนะคะ มาเรียนได้เนาะการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็สะดวกมีที่จอดรถนะคะ มีรถตู้มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือการเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ